เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ยื่นมือออกไปจับเธออย่างอ่อนโยน และพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะภรรยาของฉัน เซียวชู่รานอยากจะพูดบางอย่าง แต่โทรศัพท์ของเย่เฉินกลับสั่นไม่หยุด ข้อความวีแชทหลายสิบข้อความถูกส่งพร้อมกัน กู่ซิ่วหยี่ ใครใครซี ฉินอวดเสีย หวังดงเสีย ซงว่านถิง สู่รั่วลี่ สู่ซี่หยู หลี่เซียวเฟิน เหอจือซิ่ว เฮเลนา และผู้หญิงคนอื่นๆ ส่งคำอวยพรวันเกิดให้เขา และแม้แต่ตะวันนาก็ส่งข้อความตรงเวลา นอกจากนี้หลินหวานเอ๋อวัย 400 ปี ยังได้ส่งข้อความถึงเย่เฉิน เพื่ออวยพรวันเกิดให้เขาด้วย นอกจากนี้ยังมีคนอื่นๆ เช่น หงหวู่ เฉินเจ๋อไค วันโปจุน และครอบครัวเหอ ก็ได้ส่งคำอวยพรมาเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ แม้แต่สตีฟลอตชัยยังส่งพรให้กับเย่เฉินเป็นจำนวนมาก ข้อความวีแชทที่ส่งมาอย่างต่อเนื่องทำให้เย่เฉินรู้สึกอายเล็กน้อย เขาไม่กล้าตอบต่อหน้าเซียวชู่รานทำได้เพียงวางโทรศัพท์ลง เซียวชู่รานถามเขาว่า สามีทำไมคุณไม่ตอบข้อความล่ะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า โอ้ นี่เป็นคำอวยพรจากลูกค้ากลุ่มหนึ่ง ดังนั้นฉันจะไม่ตอบกลับทีละคน ฉันจะโพสต์ลงในความรู้สึกในวีแชทในภายหลัง และเขียนคำขอบคุณสัก2-3คำ เซียวชู่รานยิ้มเล็กน้อย และไม่ได้เปิดเผยเขา แต่ถามเขาว่า คุณอายุ 29 ปี คุณมีความปรารถนาอะไรไหม ความปรารถนา เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้ม ฉันไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่เมื่อฉันคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว ฉันมีความปรารถนามากมายทีเดียว เซียวชู่รานกล่าวว่า ลองคิดดูก่อน แล้วค่อยคิดหาสิ่งที่อยากทำมากที่สุด แล้วค่อยเป่าเทียนคืนนี้ คำอวยพรวันเกิดจะสมหวังอย่างง่ายดาย โอเค เย่เฉินพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม หลังจากพักผ่อนหนึ่งคืน วันที่2ของเดือนกุมภาพันธ์ก็มาถึงอย่างรวดเร็ว วันนี้ที่เมืองหยานจิง เช้าตรู่มีหมอกหนาทึบ ทัศนียภาพแย่มาก เย่เฉินมองลงไปยังสนามกีฬาแห่งชาติ จากหน้าต่างโรงแรม เดิมทีมองเห็นได้ชัดเจน แต่บัดนี้กลับพร่ามัวไปหมด ไม่นานหลังจากนั้น เกล็ดหิมะก็เริ่มโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้า และเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นไม่หยุด แอปข่าวสารและพยากรณ์อากาศหลายแอป เตือนฉันว่าวันนี้ที่หยานจิงจะมีหิมะตกหนักแบบกระทันหัน และอาจกลายเป็นพายุหิมะได้ ตามหลักเหตุผลแล้ว อุณหภูมิจะสูงขึ้นหลังจากเดือนแรกของปีจันทรคติ และจะเป็นเดือนมีนาคมตามปฏิทินเกรกอเรียน ดังนั้นโอกาสที่หิมะจะตกที่เมืองหยานจิงจึงน้อยมาก ทว่าอย่างไม่คาดคิด หิมะตกหนักฉับพลัน กลับทำให้ทั้งเมืองกลายเป็นโลกที่ปกคลุมไปด้วยสีเงิน เซียวชูรานรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อเห็นหิมะโปรยปลายไปทั่วท้องฟ้า เขานั่งลงหน้าต่างบานใหญ่ที่สูงจากพื้นจรดเพดาน มองดูหิมะตกอย่างตั้งใจ อย่างไรก็ตาม ผู้คนที่เร่งรีบบนท้องถนนในช่วงชั่วโมงเร่งรีบ ตอนเช้ากลับมีอารมณ์ไม่ดีนัก รถหลายคันบนท้องถนนติดหล่มระเกะระกะ ผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางหิมะที่ปกคลุมด้วยร่ม บางครั้งผู้คนหรือจักรยานก็ลื่นไถลไปตามถนน หิมะได้ตกหนักทั่วมหาวิทยาลัยจนถึงเย็น ในที่สุดหิมะตกหนักก็หยุดลง เมื่อเย่เฉินและเซียวชูรานเริ่มเข้าแถวตรวจตั๋วที่สนามกีฬา